แต่ละประเทศก็มีการประกันสุขภาพที่แตกต่างกันไปครับ รัฐบาลสหรัฐ ภายใต้การนำของนายบารักโอบามาประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ก็พยายามผลักดันกฎหมายประกันสุขภาพ ที่จะถือว่าเป็นการปฏิวัติโฉมหน้าการสาธารณสุขของสหรัฐไปโดยปริยาย การประกันสุขภาพที่ว่านี้รู้จักกันดีในชื่อของโอบามาแคร์ครับ เราจะย้อนกลับไปดูที่มาของนโยบายดังกล่าวอีกครั้งจากรายงานชิ้นนี้ครับ
Then the government told me about Obamacare.
โอบามาแคร์การปฏิรูประบบสาธารณสุขครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ เพื่อให้ชาวอเมริกันสามารถเข้าถึงหลักประกันทางสุขภาพได้ง่ายมากขึ้น
Now with Obamacare, I don't worry about health insurance.
โอบามา แคร์ถูกพูด ถึงมากขึ้นในช่วง 1-2 ปีที่
I get whatever I want, whenever I want.
ผ่านมา โดยรัฐบาล สหรัฐภายใต้การนำ
I get all my prescription drugs for free, and there's no more coverage gap.
ของนายบารักโอบามา ประธานาธิบดี คนปัจจุบัน
I no longer need to worry about pre-existing conditions.
พยายาม ผลักดันนโยบายดังกล่าวให้สำเร็จเป็นรูป ธรรมแม้ว่าจะถูกพรรครีพับลิกัน
We can see any doctor
ต่อต้านมาโดยตลอดก็ตาม
whenever we want for any reason. And so can everyone.
About to undergo a simple procedure to relieve the
แม้จะ ไม่ใช่เรื่อง ใหม่ แต่หลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าโอบามาแคร์คืออะไรกันแน่ และมีหลักการในการดำเนินงานอย่างไร
What makes this routine surgery so unusual is that the total price.
แม้แต่ชาว อเมริกันกว่า 60% จาก จำนวนประชากร ทั้งหมด ที่สมควร
Dr.
เข้าถึงหลักประกันสุขภาพดัง
Keith Smith is the anesthesiologist on duty and the co-founder and managing partner of Years ago, Smith and his partner started listing the prices on the Surgery Center's website, a move that would only be considered radical in the healthcare industry.
กล่าว ก็ยังยอมรับว่าพวกเขาไม่ค่อย เข้าใจคอนเซปต์ของโอบา มาแคร์เท่าใด นัก และยังคงกังวลว่า สิทธิประโยชน์ที่ พวกเขาจะได้รับจากนโยบายนี้คืออะไรกัน แน่
As Obamacare drives out what's left of markets in medicine, Americans are increasingly turning to providers like the Surgery Center,
โอบามาแคร์หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Affordable Care Act หรือ ACA คือกฎหมายที่จะ เป็นหลักประกันว่า ชาวอเมริกันทุกคนจะ
which showed that it is possible to offer high-quality healthcare at low prices.
สามารถเข้าถึงการ รักษาพยาบาลที่มีคุณภาพได้
It's always been interesting to me that in any other business, tons of research is done into making systems more efficient.
แม้ว่าพลเมือง คนนั้นๆจะมี ฐานะยากจนก็ตาม โดยรัฐบาล จะบังคับให้
But in medicine, somehow or another, that is.
พลเมืองทุก คน
Dr.
ต้องซื้อหลัก ประกันสุขภาพ
Jason Sigman regularly performs procedures at both the Surgery Center and at Integris Baptist Medical Center, which is the epitome of a traditional hospital.
ของรัฐ มิ ฉะนั้นก็จะเสียค่า ใช้จ่ายเพิ่มเติมเป็นค่าภาษีในช่วงสิ้น ปี ซึ่งเมื่อมีผู้เข้าสู่ระบบดังกล่าวมากขึ้น
It's run by Integris Health, which is the largest healthcare provider in, but he can perform twice as many surgeries there in a single day.
ราคาค่าประกันสุขภาพ ก็จะลดลง และรายจ่ายของ ประชาชนที่ต้องหมด ไปกับการรักษาตัวก็จะลดลง
We have pressures to do that because the amount that we get reimbursed for the same case that they do at the hospital is
ตามไปด้วย นอกจากนี้เงินที่ได้จากการบังคับซื้อ ประกันสุขภาพดัง กล่าว ยังถูกนำ ไปพัฒนา
pushed to a new way of looking at things.
คุณภาพของระบบสาธารณสุขและ
Dr.
ระบบประกันสุขภาพ
Stan Baker is chairman of the Ear, Nose, and Throat Department at Integris Hospital.
โดยสาระสำคัญที่สุดก็คือ การ ควบคุมไม่ให้บริษัท
Like Dr.
รับประกันสุขภาพทั้งหลายเก็บค่าใช้
Sigman, he prefers to do his procedures at the Surgery Center of Oklahoma.
จ่ายที่แพงเกินจริง เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่มีรายได้ต่ำด้วย ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถซื้อโอบามาแคร์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ของรัฐบาล healthcare.gov โดยมีรายงานว่าหลังจากครบกำหนด
Enter Obamacare, which seeks to extend insurance to all Americans so that traditional hospitals can collect money from all their patients.
เส้นตายในการยื่น เรื่องเพื่อขอซื้อหลักประกัน สุขภาพโอบามาแคร์เมื่อ วันที่ 31 มีนาคมที่ผ่าน มา
The truth is that this won't do anything to stop exploding healthcare costs, because when the bill goes to the insurance companies or the government, it inevitably looks like this.
มีผู้สนใจในโอบา มาแคร์มากถึง 7,100,000 คน ซึ่งถือว่ายังเป็น สัดส่วนที่น้อย อยู่เมื่อเทียบ กับชาวอเมริกันอีกกว่า 40 ล้านคน
Only when patients are responsible does the bill look like this.
ที่ยังไม่มี หลักประกันสุขภาพเป็นของตนเอง
But companies are beginning to
ทางด้านของประธานาธิบดีบารักโอบามาก็แสดงความมั่นใจว่าโอ บามาแคร์นี้จะ
There's going to be
เป็นผลดีต่อชาว
people who are nervous and anxious about is it going to get done until it's actually done.
อเมริกันทุก คน และเขาจะเดินหน้าผลักดันอย่างถึงที่สุด เพื่อให้โครงการ นี้เดินหน้าต่อไป
But let's just step back for a second and
แต่สำหรับฝ่ายที่คัดค้านโอบามาแคร์นั้น
Every employee at the surgery center is directly involved in patient care.
ส่วนใหญ่มอง ว่า พวกเขาไม่มีความ จำเป็นที่จะต้องเสียเงินเพื่อซื้อประกันสุขภาพ
Human resources and building maintenance, those are the responsibility of the head nurse.
จากรัฐบาล แม้ว่าเรื่องสุขภาพจะเป็น เรื่องสำคัญ
One of the main reasons our prices are so low is that we don't have administrators in $3,000 or $4,000 suits running around and vice presidents at every imaginable level.
แต่ด้วยช่วงอายุและสุขภาพที่ยังแข็งแรง พวกเขาก็ยังไม่มีความ จำเป็น ที่จะต้องซื้อประกันสุขภาพ ขณะที่กลุ่ม ชนชั้นกลางและผู้มีราย ได้มากใน สหรัฐรวมถึงกลุ่ม
Used at a hospital due to the hospital bill becomes.
พนักงานบริษัท ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มที่มีประกัน
Although hospitals rarely collect the full amount printed on the bill, private insurance companies generally pay around 60% of the total against a system that's eating away at their profit margins.
สุขภาพเป็นของ ตนเองอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มี ความจำเป็น จะต้องซื้อโอบามาแคร์เพิ่มเติม อีกแม้ว่า ทางการสหรัฐจะยืนยัน ว่า โอบามาแคร์สามารถใช้
It didn't feel right when you got a pacemaker bill come in and the
ควบคู่ไปกับประกันที่มีอยู่เดิมได้ก็ตาม
You may be denied treatment through
charge.
หลังจากนี้คงต้องจับตาต่อไป
government rationing.
ว่าโอบามา
Obamacare even covers my kids up to age 26.
แคร์จะได้ ผลจริงในทางปฏิบัติหรือไม่เพราะนักวิเคราะห์ ทั้งหลายมองว่า
If you experience a recession lasting more than 4 years,
คงจะเร็วเกินไปที่จะด่วนสรุปผลที่เกิดขึ้นจากโอบา
stop taking Obamacare and contact.
มาแคร์เพราะเพิ่ง เริ่มใช้ได้ไม่นาน
The best thing is that Obamacare is free.
แต่ ประมาณปีหน้าก็คงจะสามารถประเมิน เบื้องต้นได้แล้ว
Obamacare is not free.
ซึ่งสิ่งที่น่า
Obamacare will increase the national debt by 860 up 569 million by 2019.
วิตกกังวล เป็นอย่างยิ่งก็คือ โอบามาแคร์จะกลายเป็นระเบิดเวลาที่ทำให้เสถียรภาพของ รัฐบาลชุดนี้ต้อง
If you see a major jump in your premiums, you should opt out of Obamacare immediately.
สั่นคลอนหรือไม่ เพราะขั้ว ตรงข้ามอย่างพรรครีพับลิกัน ก็ยังจ้องจะ ล้มโครงการนี้อยู่อย่างต่อเนื่อง
Opting out of Obamacare is illegal.
และสามารถทำสำเร็จมาแล้วครั้งหนึ่ง
See this special waiver from the Obama administration.
เมื่อตอนที่เกิดกรณี government shutdown
Obama is not responsible for the negative effects on the
เมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน หลังสภาสหรัฐไม่ยอมผ่านร่าง
Obama solved all my problems.
กฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี จนทำให้หน่วยงานราชการเกือบทั้งหมดต้องปิดทำการนานเกิน 2 สัปดาห์